<laughs> ฉันได้มาแล้วท่านผู้ชม Luffy Gear 5นะครับ ใช่ วู้ผมเพิ่งได้สดๆร้อนๆตะกี้นี่เลยนะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 2นะครับ ใช่ผมได้ตะกี้นี้เลยนะครับ โคตรดวงดี ใช่ผมไม่เคยดวงดี กับเกมนี้เลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมดวงดีกับเกมนี้ใช่ แล้วคือผม โทเค็นที่เหลือก็คือผมนั้นเอาไปซื้อเมฆนะครับ เมฆนี่มันเป็น cooldown reduction เหรอ reduction นะครับ เป็นการรี cooldown นะครับ ใช่ ก็จะทำให้เรานั้นใช้ skill เร็วขึ้นนะครับ โอเค ลืมแนะนำตัว โอเคครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก็ด้วยนะครับ ผม Feekita ความสามารถขั้นสูงเองนะครับ ก็วันนี้ครับผมก็อยู่ในเกม Anime Dimension Simulator นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่นะครับ ก็คืออัปเดตของ One Piece Luffy Gear 5 นะครับ ใช่ ผมจะมาให้ดูนะครับว่า skill ของลูฟี่นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ใช่ แล้วก็มี combo อะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเค แล้วผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วล่ะ ใช่ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ผมจะรีวิวตรง dimension เลยนะครับ เอาด่านไหนดี เอาด่านนี้ก็แล้วกัน มา เรามาละ นี่การเดินของลูฟี่นั้นมันจะเป็นเหมือนการลอยได้ เป็นการนอนแล้วก็เดินนะครับ ใช่ เป็นนี้แบบนี้นะครับ เป็นการลอยได้นะครับ นี่ skill หนึ่งก็คือคามินารินะครับ ก็เป็นสายฟ้านะครับ เป็นการขว้างสายฟ้าไปนะครับ นี่โคตรเฟี้ยวเลยนะผู้ชม ไปหนึ่งขายนี่ก่อน แกที่ขวางทางจริงๆเลยทำไมไม่รีบตายตะกี้นี่วะ โอเค เอาใหม่นะครับ นี่เป็นการขว้างสายฟ้า ปึ้ง นี่ damage ก็รุนแรงอยู่นะครับ skill 2ก็คือการ แปลงร่างเป็นตัวใหญ่ แล้วก็เหยียบศัตรูให้มันแบนแต่เลยนะครับ ใช่ นี่ เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมล่อโนโมก่อน โอเค มาเร็ว มาเร็ว นี่เหยียบแปลงร่างตุ้ม นี่หายไปในทีเดียวเลยครับ one shot เลย โอเค แล้วก็ skill ที่ 3 คือ Monkey God Fist นะครับ ก็คือการขยายมือให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวให้ดู บุ้ม ฟาด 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 ก็การขยายมือให้มันใหญ่นี่มันจะเพิ่ม damage ให้เรานะครับ ใช่ damage ก็น่าจะคูณ 2 นะครับ แล้วก็นี่ใจแอนตูม สายฟ้าปึ๊บ สามารถ combo ด้วยกัน 3 skill นะครับ ใช่ ปึ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผม combo ให้ดูนะครับ โอเค combo นะครับ ก็คือ 1 2 ตูม แล้วก็ 3 ไม่ใช่ดิ 2 1 3 นะครับ ใช่ มันเป็น combo ที่เรียกว่าเอาไว้ combo กับบอสนะครับ ส่วนพวกไอตัว ปกตินี่แค่ฟาด skill 1 กับ skill 2 ก็ตายละ ไอ combo บอสนี่ก็น่าจะไซส์2 1 แล้วก็ 3 นะครับ นี่มันจะวิ่งเร็วขึ้น โอเค นี่ damage แรงนะครับ ใช่ ไซส์แค่ 3 ก็ได้นะครับ ฟาดมัน แบบฟาดปกติก็ <laughs> ไอตัวนี่มันก็จะตายนะครับ โอเค ปึ๊บ ตุ่ม โอเค มารีวิวตรง ให้ลูฟี่นั้นเป็น support นะครับ ก็คือเอาลูฟี่นั้นไปไว้ assist 1นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมให้ลูฟี่นั้นไปอยู่ใน assist 1ก่อน อ่ะ assist 1นี่ skill แป๊บนึงผมขอไปดูก่อนนะครับว่าลูฟี่นั้นมัน skill assist มันคืออะไรวะ God Gun เหรอ เป็น God Gun นี่น่าจะเป็นการขยายร่างใหญ่แล้วก็ทุบนะครับ เออ ชิบหาย กูลืมรีวิว ulti แป๊บนึง รีวิวใหม่ก่อน โอเคท่านผู้ชมมาห้องนี้ละ เออ มาห้องcharacter testing เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเอาลูฟี่นั้นมารีวิว ulti ก่อน รีวิว ulti ก็คือ God Gun นะครับลิ้นพันขอโทษดี โอเค God Gun นี่เป็นการขยายร่างใหญ่แล้วก็เอา เหมือน ขยายมือใหญ่โคตรแล้วก็ทุบเนี่ยทุบศัตรูนะเออ โอเค ส่วนใน skill support ของลูฟี่นั่นก็คือการ ใช้ ulti นะครับ มันเหมือนกันนั่นแหละ อ้าว ทำไมมือใหญ่มันไปไหนละ อ้าว โอเค ถือว่าเป็นการใช้มือใหญ่นะทุบไอ้ dummy นะครับ เออ ถือว่าเท่อยู่นะครับ ใช่ ตุ้ม โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงผมไป speed raid ก็แล้วกัน เออ speed raid นี่ก็คือการ เรียกว่า raid แห่งความเร็วนะครับ ใช่ เป็นการเก็บโทเค็น เป็นพระจันทร์ดำนะครับ ไปแลกกับบอสแบบตัวละครเก่าๆที่มาใน raid แต่ก่อนนะครับ เออ ตัวละครที่แบบท่านผู้ชมไม่ทันอ่ะ เออ เล่นไม่ทันนะครับ เออ อย่างเช่นตอนนั้นคือผมเล่นโยอิกิโร่ไม่ทันใช่ไหม ผมก็เล่นไอ้ speed raid นะครับ เพื่อเอาโทเค็น พระจันทร์สีดำนั้นไปแลกเอาโยอิกิโร่นะครับ มันสามารถแลกได้นะ เออ แต่ว่าชื่อมันอาจจะเปลี่ยนไปเป็น Dark โยอิกิโร่นะครับ นี่ตัวละครมันก็จะเป็นสีดำนะครับ มันไม่เหมือนแบบ บอส raid นะครับ มันจะเปลี่ยนตรงสีดำบึ้ม โอเค นี่ผมเอาคูก้าโลมาช่วยนะครับ ตุ้ม โคตรเท่เลยท่านผู้ชม อะไรจะเท่ได้ขนาดนี้วะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว damage ก็ถือว่าใช้ได้นะครับท่านผู้ชม เป็น damage ที่แรงอยู่นะ แรงเอาเรื่อง ulti ไป ทุบตูม ใช่ ถือว่าแรง แรงมาก แรงโคตรเลย แล้วก็ skill โคตรเท่เลย ขออวยนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดเลย ใช่ ชอบมากกว่าเอเลนด้วย นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมชื่อมันจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากโยอิจิโร่เป็น Shadow โยอิจิโร่นะครับ เติม Shadow ไปก็เป็นแบบโยอิจิโร่ร่างมืดนะครับ ใช่ ถือว่าโคตรเท่เลยท่านผู้ชม skill มันก็จะเหมือนกับโยอิจิโร่แบบ ทุกอย่างเลยนะครับ ใช่ เปลี่ยนแค่ตัวละครกับชื่อเฉยๆนะครับ ปึ๊บ ตุ้ม ตายซะเถอะ Shadow โยอิจิโร่นายมันตกยุคแล้วหรือเปล่าวะ นี่ ฟาดเข้าไปนี่ตายหรือเปล่าวะไม่ตายวะเปิดอมตะ ทุบ โยกสายฟ้า เฮ้ยแป๊บนึงผมรู้สึกว่าตะกี้ที่ผมใช้สายฟ้าได้3ครั้งว่ะน่าจะเป็น skill จากสัตว์เลี้ยงผมนะครับใช่สัตว์เลี้ยงคาตาคุรินะครับ กับเกียร์นะครับเกียร์เมฆนั่นแหละก็สามารถใช้สายฟ้าได้3ครั้งก็ถือว่าแจ๋วอยู่นะครับท่านผู้ชมผมลืมบอกนะครับท่านผู้ชมลูฟี่นั้นเป็นประเภทที่แบบได้ทั้งหมดเลยนะครับก็มันจะมีตัวละครนั้น ตัวละครในเกม Dimension Simulator นั้นมันจะมี2ประเภทคือประเภทที่แบบเอาไว้ตีบอสกับประเภทที่ เอาไว้ตีพวก dungeon นะครับ โอ้ยแบตใกล้จะหมดละเอาไว้ตีพวก dungeon นะครับใช่มันมี2ประเภทคือลูฟี่นั้นก็คือใช้ได้ทั้ง2ประเภทเลยก็คือตีทั้งบอสได้แล้วก็ตีทั้ง dungeon ได้นะครับลง dungeon ได้ก็ skill ที่ลง dungeon ได้ก็คือ skill 1กับ skill 3นะครับใช่ส่วน skill บอสนั้นก็คือ skill 2กับ ulti นะครับใช่มันแบบเรียกว่าเป็นตัวได้หมดเลยแหละนั่นแหละเป็นตัวแบบ ครบเครื่องเลยอ่ะใครที่จะแบบอยากเอาตัวละคร ลูฟี่นั้นไปลงบอสหรือว่าลง dungeon ก็คือได้นะครับตุ้ม แหลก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 โอเค ตาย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 ซะเถอะเพื่อนอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ตายนี่โอเคได้โยอิจิโร่หรือเปล่าไม่ได้วะโอเคคลิปนี้ก็มา แค่นี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับมารีวิว luffy gear 5นะครับโอเคก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกก็สามารถ คอมเมนต์บอกผมนะครับแล้วก็กดไลค์เยอะๆนะครับบางทีผมก็อาจจะกลับมาเล่นแบบนี้อีกนะครับเพราะว่าเกมนี้ก็คือมันก็รู้สึกว่าคนก็เริ่มเล่นเยอะกว่าแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนก็คือคนเล่นประมาณ 5-6 พันมั้งในช่วง อะไรวะอัปเดตของโยอิจิโร่อ่ะประมาณ 5-6 พันสูงสุดก็ 8-9 พันนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็คือคนเล่นนั้นก็ถือว่าโคตรเยอะนะประมาณ 10,000 20,000นะครับ ถ้าใครที่อยากให้ผมเล่นอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกผมแล้วก็กดไลค์นะครับบางทีผมก็อาจจะกลับมาเล่นอีกนะครับ โอเคขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย